ตามมันต่อที่งานสัมมนาของเรานะครับจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับก็เชิญชวนมาร่วมงานสัมมนาเจาะลึกสินทรัพย์ดาวรุ่งรับทรัมป์ป่วนโลกกันนะครับมีผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายวงการนะครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของทองคำเรื่องของหุ้นต่างประเทศนะครับแล้วก็กองทุนต่างประเทศนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ลงทะเบียนร่วมงานกันก่อนได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code ในมุมขวาล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับงานจะจัดในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็นที่ Siam Paragon Next Tech ชั้น สี่ นะครับ อย่าลืมลงทะเบียนกันมาให้เรียบร้อยก่อนเข้าร่วมงานนะครับ
ในนาทีนี้นักลงทุนทุกคนเห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับว่าการลงทุนให้ได้ผลดีนั้นเราไม่ควรลงทุนแค่หุ้นไทยเพียงอย่างเดียวเราควรจะกระจายความเสี่ยงลงทุนในทรัพย์สินดีๆรอบโลก เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องมาศึกษาหาความรู้และเรียนรู้กันว่าการลงทุนในต่างประเทศนั้นมีการลงทุนอย่างไรบ้างตลาดไหนที่น่าลงทุนบ้างจะลงทุนด้วยตัวเองหรือลงทุนกองทุนมีกลยุทธ์ในการลงทุนดีๆอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ความรู้ตรงนี้มาพบกับผมได้ที่งานสัมมนาเจาะลึกสินทรัพย์ดาวรุ่งรับทำป่วนโลกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นที่ Siam Paragon Next Tech ชั้น สี่ แล้วพบกันนะครับ
พรุ่งนี้แล้วนะคะ รอพบกันนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วค่ะ ทางทีมงานของเราได้ส่งอีเมล ตอบกลับไปเพื่อยืนยันการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ